สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอันอันพารีวิว วันนี้อันมาอยู่ตี้นี่เลยเจ้า ศาลหลักเมืองเจียงใหม่ลำปูนเจ้า เป๋นแหมนึ่งสถานตี้สำคัญของเจียงใหม่ลำปูน ใผผ่านไปผ่านมาเจอหรือยังเจ้า อยู่ถนนเส้นต้นยางสารภีนั่นเองเจ้า ก่อนตี้เฮาจะไปดูบรรยากาศภาพของทั้งหมดสถานที่แห่งนี้ อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า พร้อมกั๋นหรือยังเจ้า ไปดูบรรยากาศตวยกั๋นเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้อันอันพารีวิวเฮามาอยู่ตี้ศาลหลักเมืองเจียงใหม่ละปูนนะเจ้า ตั้งอยู่ระหว่างหมู่ตี้ 5 นะเจ้า บ้านปากกองสารภีนั่นเอง แล้วก็หมู่ตี้ 1 นะเจ้า บ้านอุโมงค์ ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เดิมเป๋นตี้ตั้งของวัดร้างนะเจ้า จื้อว่าวัดนางเหลียวนั่นเองนะเจ้า ปัจจุบันยังปรากฏซากอิฐและซากปูนของบริเวณ ซึ่งเป๋นเขตแนวก๋ำแปงฐานวิหารและฐานเจดีย์นั่นเองนะเจ้า แต่ว่าอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ 1 เมตรเศษนะเจ้า โดยก๋านบอกเล่าของผู้สูงอายุเลยว่า เริ่มต้นจากเจ้าหลวงเมืองลำปูนนะเจ้า ได้เดินทางจากเมืองลำปูนขึ้นมาทางทิศเหนือ เพื่อต้องก๋านหาแนวเขตแดนสิ้นสุดของเมืองลำปูน ซึ่งเจ้าหลวงเมืองลำปูนได้นั่งจ๊างพังหรือว่าช้างปู่ก่ำงาเขียว และขณะนั่งช้างมานั้น เป๋นตี้น่าอัศจรรย์ยิ่งตี้จ๊างนะเจ้าได้หยุดพักบริเวณวัดร้างแห่งนี้ ก็คือวัดนางเหลียว บ่ยอมเดินทางไปต่อ เมื่อเหตุก๋ารณ์เป๋นเช่นนี้นะเจ้า เจ้าหลวงเมืองละปูนจึงกำหนดให้เลือกบริเวณวัดร้างแห่งนี้ เป๋นแนวเขตแบ่งระหว่างเมืองละปูนและเมืองเจียงใหม่นะเจ้า โดยเจ้าหลวงเมืองละปูนได้ใจ๊ไม้เนื้อแข็งปักเขตแดนไว้ ซึ่งตรงนี้นะเจ้า จาวบ้านสองจังหวัดเรียกว่าเสาแดนเมืองเจียงใหม่ละปูนนะเจ้า ต่อมาเสาแดนได้เกิดผุร่อนลงไปจ้ะ เจ้าหลวงก็เลยได้เก๋ณฑ์นักโทษนะเจ้า เอามาก่อสร้างด้วยดินเผาแล้วก็ปูนขาวมาโบกแทนทับไม้เนื้อแข็งนี้ไว้นะเจ้า แล้วก็แบ่งเขตแดนโดยสองฝั่งถนน โดยฝั่งละปูนหื้อปลูกต้นขี้เหล็กเอาไว้ แล้วก็ฝั่งของเจียงใหม่ปลูกต้นยางนาเอาไว้เป๋นสัญลักษณ์ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆ ตี้อันอันพารีวิวแนะนำมาดูนะเจ้า งั้นคลิปนี้อันอันขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อน ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ได้มามีหยังหื้อ